สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
พี่ใหม่ถามเรื่องงานเรื่องงานวันนี้ก่อนเนาะ
วันนี้ถ้าถามเรื่องเลจะตอบยาวนะครับ
นี่
แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นก็ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
โอเคไหมจ๊ะ โอเคค่ะพี่ต่อค่ะวันนี้ค่ะมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์กับครอบครัวเลค่ะ
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆสนุกตั้งแต่ถ่ายโฆษณาแล้วครับแล้วโฆษณาก็เพิ่งจะ launch ได้สักพักแล้วก็วันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นการแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่เปิดตัวผมนะฮะถือว่าเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ของ Lay's Stax ด้วยครับ
แล้วว่าพักเบรกของเรานี่เราชอบทำอะไรบ้างคะ
ถ้าเอาดูไม่ขายของก็ต้องตอบอย่างอื่นก่อนนะฮะ ปกติก็ผมเป็นคนทำงานหนักมากแหละครับน่าจะเหมือนหลายๆคนที่ดูอยู่ผมว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะทำงานหนักแต่ว่า ตั้งแต่ร่วมงานกับเลอะผมรู้สึกว่าความคิดเราเปลี่ยนไปนิดหน่อยในแง่การทำงานของเราว่าแบบเฮ้ยทุกครั้งที่เราทำงานหนักอะเราควรหาเวลาใช้คำว่าเบรกแบบมันจะสั้นก็ได้หรือยาวก็ได้อย่างเช่นบางครั้ง การได้กินขนมที่เราชอบอะ เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะว่ามันก็ถือว่าเราได้เบรกทั้งในแง่สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
ในเลสแต็กนี่เราชอบรสชาติไหนมากที่สุด
จริงๆแล้วชอบทุกรสแต่ถ้าช่วงนี้เห็นสีเสื้อผมไหมฮะผมว่าต้องชอบรส sour cream และหัวหอมเป็นพิเศษฮะ
ติดใจอะไรคะกับรสนี้
ผมว่าจริงๆเลรส sour cream และหัวหอมเป็นเล น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในใจแทบจะแบบเกินครึ่งอ่ะผมว่ามัน ไม่อยากใช้เป็นคำว่า signature แต่ผมรู้สึกว่ามันถูกปาก คนไทยเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ต่ออย่างกิจกรรมวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆวันนี้นะครับจะมีส่วนที่เป็นเวทีด้วยเวทีเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว มากับน้องๆซึ่งเรียกพวกเขาว่า789ไม่ได้แล้วก็คือมากับ Dice ก็คือเป็นวงที่2ของ789แล้วก็เดี๋ยวจะมี guest พิเศษเป็นพี่ตู่ภพธรด้วย แล้วก็น่าจะมีโชว์พิเศษทั้งจากทางผมแล้วก็ทุกๆคนมีเล่นเกมพิเศษแล้วก็โซนที่เรายืนอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นโซนกิจกรรมที่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่ได้มีแค่ที่เนี่ยครับมันจะมีโซนที่ M Quartier ด้วยที่เดี๋ยวจะมีให้ไปร่วมสนุกกันได้ก็อยากเชิญชวนทุกคนว่าแบบ ไหนๆก็พรีเซนเตอร์ใหม่แพ็กเกจใหม่ แต่อร่อยไม่เห็นเปลี่ยนเลยอ่ะแบบก็เลยก็
อร่อยแค่ไหนคะ
ฝากด้วย อะไรนะครับ
อร่อยแค่ไหนอยากเห็นท่าอร่อยของพี่ต่อค่ะ
จริงๆแล้วอร่อยจนเราไม่กล้าพูดว่าตัวเองอร่อยเลยอะเขาอร่อยกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยกว่าทะเลอร่อยกว่า
ใช่ใช่เลยอร่อยกว่า
โอเค อ่ะงั้นขออนุญาต
อ่ะ ไหนๆเสียงป้องมันน่าจะเข้ากล้องละ เนี่ยฮะสมมุติว่าเอามาเทียบหน้ากันก็รู้แล้วว่าแบบเลมดูดีกว่าผมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ให้รู้ว่าชอบจริง
ไปค่ะพี่ต่อค่ะฝาก
ไม่ได้ใช้ชัวร์ครับ
ฝากเลสแต็กหน่อยค่ะพี่ต่อ
ฝากค่ะ
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ดีใจที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมยังไงก็ ฝาก <laughs> Lay's Stax ฝาก Lay's Stax ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ คิดว่าน่าจะเป็นอีกขนมหนึ่งที่อยู่ในใจทุกคนแล้วก็พกสะดวกมากจริงๆแล้วก็ใครอยากได้มันฝรั่งที่พรีเมียมขึ้นมากกว่ามันฝรั่งที่แบบ อื่นอะไรเงี้ยครับก็น่าจะตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน
งั้นขออนุญาตฝากถามถึงผลงานค่ะ
ได้ครับ
ช่วงนี้เห็นว่าถ่าย
ใช่ช่วงนี้ถ่ายละคร 1 ใน
ละครซีรีส์หนัก
100ครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เราหนักขนาดไหนเอ่ย
จริงๆแล้วเรียกว่าเต็มที่เป็นพิเศษแล้วกันครับเพราะว่าคือคิวงานเราใน1ปีเราก็วางไว้แบบเป็น roadmap ที่ชัดเจน
อืม
คือมันก็ใกล้แล้วที่เราจะต้องใกล้เริ่มซีรีส์เรื่องการุณยฆาตนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า สำหรับละคร1 ใน 100ก็จะค่อนข้างถ่ายแบบเข้มข้นมากเพราะว่า มันใกล้จะถึงแบบช่วงท้ายที่เราถ่ายแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าคือใกล้โปรเจกต์คือใกล้แล้วอันนี้ใกล้จะใกล้ถ่าย
คือผมว่า1 ใน 100อ่ะพอโปรเจกต์ที่พี่แอนเขาเริ่มต้นพูดว่ามันคือมันไม่ใช่ period ขนาดนั้นแต่มันคือวินเทจอะครับ มันมีเรื่อง art direction บางอย่างที่เอาจริงๆมันถ่ายยากพี่แล้ว คนเล่นเองยังรู้เลยว่าแบบมันไม่ง่ายเลยแต่ละซีนเวลามันจะได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำงานหนักแล้วก็ถามว่า เราได้ช้าไหมเราไม่ได้ถ่ายช้าแต่เราถ่ายได้น้อยเพราะว่าแบบบางครั้งกว่าเราจะเซตทีนึงเงี้ยครับมันก็ ยากช่วงนี้พอมันแบบเริ่มจะถึงคิวช่วงปลายๆแล้วเงี้ยมันก็ ต้องอัดนะครับ
ในส่วนของความหนักหนาสาหัสของการที่ต่อเองนะคะเป็น part ไหน
อากาศครับ
โอ้โห
ความ
วันนี้เห
ณ
ร้อน
รอคะ
วันนี้ไม่มีอะไรสู้พี่เขาได้จริง
วันนี้เหรอคะ
อ่า
ๆคือ
ซึ่งมีผล
ร้อนแรงแบบเรา
อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่คุณใส่สูท3ชิ้นหมายถึงว่าคุณมีเชิ้ตมีเสื้อกั๊กแล้วก็มีแจ็คเก็ต หรือบางครั้งคุณอาจจะมีผ้าพันคอด้วยออกมาเดินในอากาศ ตอนเนี้ย feel like 41 42แทบทุกวันผมแบบ กลับบ้านผมจะเป็น heat stroke อะครับเคยเป็นป่ะแบบว่าหายใจออกมาแล้ว กระจก ที่เราใช้ประจำมันเป็นไอร้อนอะมันแบบมันร้อนไปหมดข้างในอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องดับร้อนยังไงอ่ะ
ก็ต้องกิน Lay's Stax ครับ เนี่ยส่งมาแบบเนี้ย ไอเรานิสัยมันก็ไม่ได้ชอบขายของไงฮะเข้าใจไหมนะ
เป็นขอถามไอตัว การุณยฆาตที่ทุกคนรอคอย
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ผมยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตัวเองเข้าไปพัวพันอะไรเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นพี่รักที่ develop บท ส่วนผมกับเจก็คือ stand by รอตอนที่ period มันมาถึง ใช่ครับ
น่าจะสักช่วงไหนที่เราจะพอเห็นแบบภาพเรื่องหนังหรือว่า แบบอยู่ในตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
Q3 ครับผมว่า Q3 เห็นแน่แล้วก็ on จริงก็อาจจะสักช่วงสิ้นปีแถวๆครับ
แล้วหลังจากเรื่องนี้มีอะไรอีกไหม
มีครับมีแต่ว่าเอา2เรื่องนี้ก่อนนะอยู่กับผม2เรื่องนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไกลมาก
แต่การุณยฆาตนี่ทุกคนแบบแทบจะนับถอยหลังรอ
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกรอไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไป ซื้อหนังสือมาอ่านก่อนได้ อะไรฮะ
ต้องกินเลยสไตล์
เดี๋ยวดิเดี๋ยววนๆมาโห เนี่ยไม่ได้แล้ว ก็ฝากซื้อหนังสือลองดูครับ
แสดงว่ามันจะใกล้เคียงกับ
เลสแต็กอะไรนะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อะไรฮะ
มันจะใกล้เคียงกับหนังสือไหมคะ
แสดงว่ามันจะใกล้เคียงกับในหนังสือเลยก็คือหนังสือมารอดูก่อนได้
ผมรู้สึกว่ามันได้ในแง่ความคิดถึงครับสุดท้ายต้องบอกว่า เราตั้งใจจะทำเป็นซีรีส์ suspense เราไม่ได้พูดออกมาด้วยซ้ำว่าเราวายไหม แต่เรากล้าพูดว่าเพศของตัวละครหลักคืออะไรแน่นอน
แต่คือช่วงนี้ก็คือเราก็คือทำการบ้านเพื่อเตรียมด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าจะทุ่มเทให้กับละครก่อน
ยังครับ ตอนนี้ต้อง1 ใน 100ทั้งใจก่อน ใจต้องอยู่กับพี่แอนทองก่อนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจะไปแล้วอีกแป๊บหนึ่ง ครับ
อีกแบบนึงให้รอก่อน
ไม่เดี๋ยวคือการุญยฆาตการเป็นหมอพาลีมันก็ยากอีกแบบครับจริงๆยังไงก็ มีต้องเวิร์กช็อปแบบแยกแน่นอนอะไร
อ่ะกับการทำงานแล้วก็เวลาการ เที่ยวเล่นพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะทำงานหรือพักผ่อนนะฮะไปไหนก็น่าจะต้องมีเลสแต็กด้วย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเยอะไปละ อะไรนะฮะ ส่วนใหญ่ผมว่ามันคือเรื่อง balance มั้งครับพี่
อ่า
แบบ แต่ผมอะ balance จะไม่ใช่50-50
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบอะไร
อืม
สมมติผมรู้ตัวว่าผมชอบทำงาน งานผมจะเยอะมันไม่ใช่ปัญหา เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบพักมากขนาดนั้นแต่ถามว่าเราไม่พักได้ไหมไม่ได้
อืม
เราต้องออกมาเจอแฟนๆเราด้วยเราต้องออกมาเจอผู้คน <laughs> บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้คือได้เจอแฟนๆบ่อยไหม
น้อยกว่าช่วงก่อนหน้าเปิดกล้องครับแต่ว่า period ผมอะทั่วไปทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแบบพอเปิดกล้องปั๊บเราจะได้เจอกันน้อยเพราะว่าเราก็ขอเวลาไป craft งานมาก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรา craft งานเสร็จงานเรา on เราจะกลับมาเจอเยอะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เนี่ยในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวใกล้สงกรานต์แล้วสงกรานต์เราได้พักได้เที่ยวได้เที่ยวกันไปไหม
อ่า summer นี้เราจะมี plan ไปไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่นี่ 100% family อย่างเดียวเลยครับ ใช่ผมไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าจริงๆป๊าแม่ผมก็ไม่ได้อายุเด็กขนาดนั้น ก็ใช้เวลาอยู่กับเขามากกว่า
แสดงว่าก็จะไม่มีใครได้สาดน้ำพี่ต่อในช่วงสงกรานต์
มีซัมเมอร์ครับหลานผมได้สาดก็อยู่บ้านเดียวกัน
ก็คือต้องเป็นหลานเท่านั้นที่ได้สาดจองไว้แล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะงั้นฝากค่ะฝากผลงานฝากติดตามแล้วก็ฝากแฟนๆนิดนึง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับปีนี้ก็น่าจะได้ดูกันแน่นอนสำหรับละครของผมเรื่อง1ในร้อยทางช่อง3นะครับแล้วก็จะมีซีรีส์การุณยฆาตเป็นโปรเจกต์ 1D Original นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝาก อีกสักที
อ่า
ฝากด้วยครับ
โอเคค่
ถ่ายรูปค่ะ เอถ่ายรูปก่อน จ่อมองกล้องสีแดงเลยนะ